คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดตราดรับทราบผลการดำเนินการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานศึกษา จังหวัดตราดตั้งคณะทำงานโรงพยาบาลสนามจังหวัดตราด
ปภ.ตราดเตือนประชาชนระวังปัญหาอัคคีภัยในช่วงนี้
จังหวัดตราดตั้งคณะทำงานโรงพยาบาลสนามจังหวัดตราด 19 มกราคม 2564 นายณัฐพงษ์ สงวนจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานการประชุมคณะทำงานโรงพยาบาลสนามจังหวัดตราดครั้งที่ 1 ปี 2564 โดยมีคณะทำงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราด ทั้งนี้ตามที่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ระลอกใหม่ โดยพบผู้ติดเชื้อมีจำนวนมากขึ้นในหลายจังหวัดรวมถึงจังหวัดตราด กระทรวงสาธารณสุขจึงได้สั่งการให้ทุกจังหวัดดำเนินการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ขึ้นเพื่อสนับสนุนและรองรับผู้ป่วยที่ผ่านการรักษา และสังเกตอาการจากโรงพยาบาลกรณีอาการไม่รุนแรง หรือติดตามอาการอย่างต่อเนื่อง จนผลตรวจเป็นลบ โดยในเบื้องต้นจังหวัดตราดได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามจังหวัดตราดขนาด 50 เตียงขึ้นแล้ว โดยได้มีการใช้อาคารประชุมสงฆ์หลังพุทธมณฑลจังหวัดตราด พร้อมทั้งจัดตั้งคณะทำงานโรงพยาบาลสนามจังหวัดตราดขึ้น เพื่อปฏิบัติงานตามภารกิจโรงพยาบาลสนาม จึงได้มีการจัดประชุมครั้งนี้ขึ้น เพื่อให้คณะทำงานได้ทราบถึงแนวทางการปฏิบัติ และบทบาทหน้าที่ของคณะทำงานในโรงพยาบาลสนาม คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดตราดรับทราบผลการดำเนินการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานศึกษา 19 มกราคม 2564 นายภิญโญประกอบผล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในฐานะประธานคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดตราด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดตราดครั้งที่ 1 ปี 2564 โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดตราดตลอดจนหน่วยงานต่างๆที่ร่วมเป็นคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตราด สำหรับการประชุมในครั้งนี้ที่ประชุมได้มีการนำเสนอเรื่องต่างๆเช่นการจัดทำสารสนเทศด้านการศึกษาจังหวัดตราดการเตรียมความพร้อมเพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และรอกใหม่ซึ่งปัจจุบันสถานศึกษาทุกสังกัดในพื้นที่จังหวัดตราดประกาศปิดด้วยเหตุพิเศษตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 31 มกราคม 2564 นอกจากนี้ยังมีการปรับลดเวลาและวันที่ทำงานของบุคลากรทางการศึกษา โดยให้มีการหมุนเวียนมาปฏิบัติงานณสถานที่ทำงานไม่เกิน25%ของบุคลากรทั้งหมดตามความจำเป็นโดยใช้ระบบอินเทอร์เน็ตในการปฏิบัติงานและเปิดเครื่องมือสื่อสาร ในการ สามารถติดต่อได้ตลอดเวลาโดยสถานศึกษาทุกแห่งจัดการเรียนการสอนตามแนวทางที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดไว้เช่นการเรียนการสอนออนไลน์ หรือใบสั่งงานตามความเหมาะสมโดยงดการเข้าชั้นเรียนอย่างไรก็ตามการเรียนการสอนในสถานศึกษาภายหลังระยะเวลาการออกประกาศ ปิดการเรียนการสอนในจังหวัดตราดด้วยเหตุพิเศษตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการจะต้องมีการติดตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ต้องดำเนินการตามผลการประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากทางสบคอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามการประชุมในครั้งนี้ยังมี วาระประชุมอื่นๆนำเสนอต่อที่ประชุมอีกหลายประเด็นเช่นการทำเนินโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับแนวทางพัฒนาการศึกษาระดับปฐมวัยในพื้นที่จังหวัดตราด ประจำปีงบประมาณ 2564 เป็นต้น
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
ปภ.ตราดเตือนประชาชนระวังปัญหาอัคคีภัยในช่วงนี้แนะนำเกษตรกรงดเผาในที่โล่ง วันที่ 17 มกราคม 2564 นายอวิรุธ วรกิจไพศาลหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดเปิดเผยว่าเนื่องจากในช่วงนี้อยู่ในช่วงฤดูหนาวสภาพอากาศแห้งแล้งโอกาสที่จะเกิดปัญหาอัคคีภัยเกิดขึ้นได้ง่ายดังนั้นสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดจึงขอเตือนให้ประชาชนระวังปัญหาอัคคีภัยโดยเฉพาะในการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆในกรณีที่ไม่อยู่บ้านควรถอดปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่ใช้ออกเพื่อป้องกันปัญหาไฟฟ้าลัดวงจรนอกจากนี้ควรหมั่นตรวจสอบอุปกรณ์ตัดกระแสไฟฟ้าว่าทำงานเป็นปกติหรือไม่และควรใช้อุปกรณ์ตัดกระแสไฟฟ้าที่มีมาตรฐานมอก.นอกจากนี้ในส่วนของการจุดธูปเทียนบูชาพระ หลังจากได้ไหว้พระเสร็จขอให้ดับให้เสร็จเรียบร้อย ในส่วนของเกษตรกรในช่วงนี้ควรงดเผาเศษวัชพืชเนื่องจากการเผา เป็นการสร้างปัญหามลภาวะทางอากาศโดยเฉพาะปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพหากมีความจำเป็นที่จะต้องเผาควรสร้างแนวกันไฟไว้รอบๆเพื่อป้องกันปัญหาไฟลุกลามไปยังพื้นที่ป่าไม้หรือพื้นที่รอบข้าง โดยควรดูแลอย่างใกล้ชิดขณะที่มีการเผาเศษวัชพืชอย่างไรก็ตาม ภาครัฐรณรงค์ให้ประชาชนควรงดเผาในที่โล่งโดยใช้เศษวัสดุ หรือเศษวัชพืชสามารถนำไปย่อยสลายทางชีวภาพได้ นำไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้อย่างเป็นอย่างดีทั้งนี้จังหวัดตราดได้มีมาตรการป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควันโดยให้มีการจัดตั้งศูนย์ป้องกันปัญหาดังกล่าวขึ้นโดยเตรียมความพร้อม ทรัพยากรต่างๆในการระงับเหตุจากปัญหาอัคคีภัย
หมากัดรองเท้าเสียยับเยินไปหมด นะก็ยังพอใส่ใช้งานได้นะทำงานในวัดเดินเดินไปก็ยังพอได้อยู่ แต่จริงๆก็ชอบใส่คู่นี้มากกว่า ท่านทั้งหลายเห็นรองเท้าวันนี้ก็นึกถึง ปล่อยเด็กๆกลับบ้านแล้วสวดมนต์เสร็จก็บอกกลับบ้านนะลูกนะกลับได้แล้วเด็กบางคนบอกว่าให้ผมกลับบ้านเคยถามไหมครับว่าผมอยากกลับบ้านไหม สะดุดเหมือนกันนะเอ้ายังไงลูกแล้วทำไมถึงบอกว่าไม่อยากกลับบ้าน พ่อผมเปลี่ยนรองเท้าบ่อยมากแม่ผมก็เปลี่ยนรองเท้าบ่อยมาก ยังไงลูกไหนลองเล่าให้ฟังสิลูก พ่อเปลี่ยนแม่ บอกว่าพ่อเนี่ย ไม่สามารถเดินกับแม่คนนี้ได้หรอกลูกเพราะแม่เหมือนรองเท้าที่กัดเท้าพ่อ นิสัยแม่ไปกับพ่อไม่ได้ แม่ก็บอกเหมือนกันว่าพ่อก็เหมือนรองเท้าลูก ใส่ไปก็กัดก็ไปกับพ่อไม่ได้และตอนนี้ผมเห็นพ่อเนี่ยเปลี่ยนรองเท้าคือเปลี่ยนผู้หญิงมา4คนแล้วเท่าที่ผมเห็นแม่ก็เปลี่ยนมา3คนแล้วเมื่อไรพ่อกับแม่ผมจะเจอรองเท้าที่มันใช่มันจะมีคู่ไหนไหมครับพระอาจารย์ที่ ในโลกนี้มันจะมีรองเท้าคู่ไหนที่ใส่แรกๆแล้วมันจะไม่กัดเท้า เด็กเขาก็เข้าใจพูดนะเป็นเด็กโตนะเขาบอกว่าผมเชื่อเลยว่าแม่กับพ่อจะไม่มีทางเจอรองเท้าที่มันไม่กัดเท้า เราก็นึกต่อใช่ นะการใช้ชีวิตคู่อาตมาก็ไม่ได้เก่งนะไม่เคยมีชีวิตคู่มาก่อนก็ไม่รู้ก็มีอยู่เนี่ยคู่สองคู่นี่แหละ ที่ใช้อยู่ ก็นึกเหมือนกันว่า เหมือนที่เด็กว่านะว่าแล้วมันจะมีรองเท้าคู่ไหนบ้างล่ะที่มันไม่กัดเท้าเรา นะมันคงจะต้องฝึกค่อยๆเรียนรู้ไปกับรองเท้าคู่นั้นๆนะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราใช้รองเท้าคู่มาเนี่ยนับคู่ไม่ถ้วน แต่มันก็กัดเท้าเราในช่วงแรกๆทุกคู่เลยแต่พอสักพักหนึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกถูกชะตากับรองเท้าคู่นั้นๆได้ และมันก็สามารถไปกันได้จนเรารู้สึกชอบมันจนมันขาดแล้วเรายังรู้สึกโอ้โหอยากซ่อมอยากใส่มันไปเรื่อยๆเพราะมันถูกชะตากับเรามันเข้ากับเราดีแต่ตอนแรกๆมันก็ไปด้วยกันไม่ค่อยจะได้ งั้นช่วงแรกๆเนี่ยท่านมันเป็นช่วงที่อาตมาเชื่อว่าชีวิตคู่เนี่ยมันต้องฝ่าฟันอะไรเยอะกว่าจะมาเป็นผู้เฒ่าผู้แก่มาเป็นย่าเป็นตาเป็นปู่เป็นยาย นะก็คงจะต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆและการเรียนรู้นี่คงจะเป็นอะไรที่หนักหนาพอสมควร แล้วก็ต้องค่อยถ้อยทีถ้อยอาศัยเพราะว่าเราต้องเชื่อว่า เมื่อต่อให้ไปเปลี่ยนคู่ใหม่สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ต้องกัดเท้ามันต้องลองเดินกันทุกอย่างมันคงไม่มีอะไรที่เรียกว่าทำแล้วโดยที่ไม่ต้องลงทุน นะโดยที่ไม่ต้องลงทุนให้มันเกิดความรู้สึกว่า เราจะต้องไม่เจ็บมันคงเป็นไปไม่ได้มันต้องมีการลองผิดลองถูกกับการเดินเข้าไปในชีวิตของคนหนึ่งคนแน่นอน แต่เจ็บนั้นมันจะทำให้เรา ได้เรียนรู้นิสัยเขาเพื่อที่จะอยู่ด้วยกันไปได้ แหมพูดมันเก่งเหลือเกินนะเรื่องชีวิตคู่ไม่ได้เก่งเลยไม่เคยมีชีวิตคู่มาก่อน ก็มีอยู่ 2-3 คู่ที่ว่านี่แหละ ฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ให้กำลังใจนะว่า ต้องทนนะต้องอดทนแล้วก็มีทักษะพอสมควรต้องเรียนรู้อะไรกันหลายๆอย่างทีเดียว งั้นไม่มีรองเท้าคู่ไหนวันนี้จำแค่ประโยคสั้นๆพอไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ใส่แล้วมันจะไม่กัดเท้าเรา มันต้องกัดเท้าเรา บ้างแน่นอนแต่ต้องผ่านจุดนั้นไปให้ได้แล้วจะเจอจุดที่มันรู้สึกสบายเท้า นะเหมือนอาตมาเนี่ยถ้าลองจินตนาการว่าตาบอดเนี่ยสักวันนึงอาตมาเนี่ยอาจจะตาบอดนะ แล้วก็ ถ้าต้องมาเย็บโดยที่ไม่มีลูกตาเนี่ยจะทำยังไงนะก็ลองฝึกดูบางคืนก็เดินหลับตาเดินดูที่ว่าจะเดินได้ไหมมันก็ต้องฝึกต้องชนโน่นชนนี่ต้องฝึก งั้นชีวิตคู่การใช้ชีวิตครอบครัวคงจะมีรายละเอียดเยอะเพราะอาตมาก็ไม่เคยเป็นก็เป็นกำลังใจให้ชีวิตคู่ทุกคู่ก็แล้วกัน อาตมาก็จะซ่อมคู่นี้แล้วก็จะไปด้วยกันให้ได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไปด้วยกันได้นะกับคู่นี้ถ้าหากว่ามันไม่มีจริงๆมันก็คงจะไปนะขออภัยนะที่ยกขึ้นมา ก็มันคงจะไปด้วยกันได้แหละ นะถ้า รู้จักใช้อาจจะไม่เหมือนกันนิสัยอาจจะต่างกันแต่ไปด้วยกันได้ก็ขอเป็นกำลังใจ กับการใช้ชีวิตของทุกๆท่าน เจริญพร ใช้ได้แล้ว แข็งแรง